คลิปนี้ต่อมาจากคลิปที่ไปเก็บยางวันพุธเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะพ่อแม่น้องมะนาวเก็บยางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านผ่านตลาดพอดีก็เลยแวะซื้อปลานิลมานึ่งค่ะแม่น้องมะนาวก็ซื้อมาสองโตค่ะพี่น้องนะคะซื้อมาโตก็ซ้ำพอดีค่ะพี่น้องนะคะบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยคักปานใดมาฮอดบ้านแล้วแม่น้องมะนาวก็ล้างทำความสะอาดดีๆตัดเป็นท่อนนะคะพี่น้องนะคะแล้วก็เอาไปหมักใส่เกลือนิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ทุบกระเทียมใส่หมักไว้สักแป๊บนึงเฮาก็เอาปลาขึ้นนึ่งเลยนะคะแม่น้องมะนาวก็จะห่องก้นด้วยตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเพื่อดับความคาวค่ะแล้วก็นึ่งไปแล้วก็ไปตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮาเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดสูตรเก่าสูตรเดิมเฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นค่ะเฮาก็ตำถั่วตัดให้มันแหลกจากนั้นก็เอาขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยบักพริกบักพริกสดของเฮาก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วแต่ว่าก็ยังตำน้ำจิ้มได้ค่ะจากนั้นเฮาก็จะมาซอยหอมกระเทียมแล้วก็ฮากผักชีตำไปตามทีหลังค่ะตำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเฮาก็มาปรุงกันเลยนะคะแม่น้องมะนาวก็ใส่ผงนัวลงไปใส่น้ำตาลลงไปใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้จะเน้นเป็นน้ำมะขามเปียกบักคักค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีบักนาวนะคะแต่ว่าใส่แต่น้ำมะขามเปียกก็แซ่บคือเก่าใส่น้ำกระเทียมดองค่ะพี่น้องผู้ใดที่เฮ็ดน้ำสูตรแม่น้องมะนาวบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้าใส่น้ำปลาแดกลงไปจักสองช้อนค่ะพี่น้องเพื่อเพิ่มความนัวใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะพี่น้องนะคะกะกะเบิ่งปริมาณของน้ำจิ้มของเฮาน้ำบักนาวบ่มีบ่ต้องใส่ก็ได้จ้าแม่น้องมะนาวก็คนคนโคเลโคเลให้มันเข้ากันดีค่ะพี่น้องนะคะบักพริกมื้อนี้จะเน้นแบบว่าเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เผ็ดปานใดค่ะพี่น้องนะคะทุกมื้อนี้จะพยายามลดเค็มแล้วก็ลดเผ็ดนะคะเพื่อสุขภาพท้องของเฮาเนาะตำน้ำจิ้มเสร็จแล้วซิมเบิ่งแซ่บแล้วมาเปิดเบิ่งปลาของเฮาเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องปลาของเฮาก็สุกดีแล้วบรรยากาศข้างเตาแก๊สเฮาเป็นตาย้านตาย้านค่ะพี่น้องบ่ทันได้มีเวลาทำความสะอาดทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็นั่งพักเวลาประมาณสามทุ่มค่ะพ่อเพิ่นก็รับน้องแตงโมมาจากเที่ยวโคราชหรือว่าเที่ยวเขาใหญ่แม่น้องมะนาวหิวข้าวปานใดก็นั่งท่าเพิ่นก่อนค่ะพี่น้องนะคะท่าให้พ่อเพิ่นมาเนาะนะคะหลังจากที่เบิดมื้อไปเก็บขี้ยางมามันก็ทรงเมื่อยๆแน่นะคะแต่ว่าก็ต้องรอนะคะกินข้าวนำกันมันจั่งแซ่บน้องแตงโมเพิ่นก็ได้ของฝากบักหลายมาฝากพ่อฝากแม่ฝากน้องมะนาวมาฮอดแล้วก็คิดฮอดน้องหมาเพิ่นค่ะมาฮอดแล้วก็ขอกอดขอเฟียอีมากี้มันก็นิ่งคือลืออยู่ให้เจ้าของเพิ่นกอดค่ะพี่น้องของฝากที่เพิ่นซื้อมาน่าจะเป็นขนมเป็นส่วนหลายน้องมะนาวก็ตื่นเต้นบักคักค่ะพี่น้องเห็นขนมหลายๆเนี่ยมักคักแต่ว่าของฝากที่เอื้อยเพิ่นซื้อมาก็มีแต่ขนมอีหลีล่ะค่ะพี่น้องเวลาก็สามทุ่มแล้วแม่บอกว่าอย่าฟ้าวเทเด้อขนมนะคะไปล้างไม้ล้างมือกินข้าวก่อนมันดึกแล้วบอกไปแล้วก็ห้ามบ่ฟังหรอกค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็อยากรู้คือกันว่าเอื้อยเพิ่นซื้อหยังมาให้กินนะคะพี่น้องน้องแตงโม ก็ไปนอนสองคืนแล้วก็อีกสามมื้อเนาะค่ะเนาะนะคะ ไปเที่ยวที่เขาใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งอยู่ แม่บอกว่าอย่าสะขนมเด้อ เก็บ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 ก่อนนะคะ จะเมี้ยนพาข้าวกินข้าวนะคะ เพราะว่าหิวแล้วนะคะ นึ่งปลาไว้จนว่าเย็นเบิด มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็นึ่งปลาสองโตนะคะพี่น้องนะคะ อีกส่วนหนึ่งแม่น้องมะนาวก็แบ่งไปให้ยายกินนำ ยายก็กินข้าวแต่เอาไปให้ใหม่ๆพู้นล่ะค่ะ ยังแซ่บอยู่ ยังร้อนๆอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนแม่น้องมะนาวส่ำสิได้กินนั่นสามทุ่มกว่าๆแล้ว นึ่งปลานิลของเฮามื้อนี้แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้ใส่หยังหลายนะคะ ลืมบอกว่าใส่ผงนัวไปนำตอนแรกๆเลยที่เฮาหมักใส่เกลือใส่น้ำปลาค่ะ นึ่งปลาของเฮาก็แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ เนื้อขาวๆสดๆใหม่ๆเลยนะคะ พี่น้องนะคะ กินสามทุ่มก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ แม่น้องมะนาวก็ตักพาข้าวเตรียมนั่นเตรียมนี่ ส่วนเด็กๆนะคะ จอบแต่ขนมค่ะพี่น้อง น้องมะนาว น้องแตงโม ผู้เฮ็ดกับข้าวก็ถ่ายคลิปไปนำค่ะพี่น้อง หากับข้าวมาเสิร์ฟนำค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ย เป็นตาหน่ายคักแท้น้อ ครีเอเตอร์อย่างเฮาๆ เดินตักปลามาไว้แล้ว จากนั้นเฮาก็จะไปเอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเฮาก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ อาจจะออกหวานๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าใส่น้ำตาลหลายโพด คันแม่นว่าได้มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน จะต้องมากินในสาเด้อค่ะเด้อนะคะ กินเทิงโต๊ะกินข้าวบ่ได้ วางข้าวของเต็มอาญะค่ะพี่น้อง กับข้าวแลงของเฮามื้อนี้ก็แซ่บๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะคะ เป็นนึ่งปลานิลนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ แม่น้องมะนาวก็กินกับข้าวเจ้าคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนมากแล้วเฮาจะกินแต่ข้าวเจ้านะคะ เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ หุงแข็งๆในหม้อหุงข้าวก็กินได้คือกันค่ะพี่น้อง ข้าวเฮาบ่แฉะเด้อ ปลาทูทอดก็มีค่ะพี่น้องนะคะ ที่เหลือมาจากสวนยางนะคะพี่น้องนะคะ ไปเก็บยาง กินตำบักถั่วกับทอดหอยค่ะพี่น้องนะคะ กินแล้วก็เหลือปลาทูค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เอามากินนำยามแลงๆ เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่น้องมะนาวมักกินคักค่ะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่าได้ปลานิลมาจะคิดฮอดแปะซะอันดับแรกเลยก็คือเอามานึ่ง บางคนเพิ่นบอกว่าเอาไปย่างนะคะ ย่างทั้งเกล็ดเลย แต่ว่าด้วยความที่แม่น้องมะนาวคิดว่ามันย่างมันยากสุกนะคะ การใช้วิธีนึ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันจั่งสุกไวแล้วก็ง่ายนำ ตัดภาพมายามเช้าค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ได้ข้าวโพดมาตั้งแต่มื้อคืนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบ่ได้แกะเบิ่งนะคะ สั่งข้าวโพดเพิ่นมาร้อยหนึ่งนะคะ จะเอามาเฮ็ดของหวานในมื้อวันพระค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ปอกเปลือกข้าวโพดออกให้เบิดเลยค่ะพี่น้อง อันใดที่มันบ่งามแม่น้องมะนาวก็เอาต้มกินซื่อๆ ส่วนอันใดที่งามแม่น้องมะนาวก็จ่งไว้เฮ็ดของหวานค่ะ มาเบิ่งกับข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ นึ่งปลาที่เหลือจากมื้อคืนแล้วก็ปลาทูโตหนึ่งค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็อันเอาแมงดาไปจี่สองโตค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะตำป่นแมงดาใส่อันหัวปลาที่มันเหลือจากมื้อคืนค่ะพี่น้องนะคะ กับข้าวเช้าของเฮาก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็แซ่บคือเก่านะคะ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแลงจนว่ามาฮอดกินข้าวเช้า มื้อนี้ก็จะขอลาไปส่ำนี้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชม ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้กับแม่น้องมะนาวนะคะพี่น้อง เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไป มื้อนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ